มื้อเย็นของ
แล้วก็ชอบกินเผ็ดนะแต่ว่าเรากินเผ็ดไม่เก่ง
คืนสุดท้าย
กินขนมเมื่อกลางวันนะคือเผ็ดมาก น้ำตาจะไหล
ย่าโอเคนะ หันไงวะ
เก่งเย็นนี้เรากินอะไรบ้าง
กินต้มยำไก่ ไก่ทอดแล้วก็ผัดขะแหนง
ผัดขะแหนงนี่คือผัดขะแหนง ซื้อมา10 บาทแต่ได้มาเยอะมาก อันนี้คือยังไม่ครบ ส่วนนี้เป็นเศษไก่เอาไว้ทำต้มยำ ส่วนนั่นคือไก่ทอด หมุนหมา เย่ตื่นเต้นทำกับข้าวกินเองกันอีกแล้ว น้ำซุปอภินันทนาการจาก ขนมหมู6 บาท โอ้ กินได้ไหมเดี๋ยวรอดู บ๊ายบาย